สวัสดีครับแฟนๆ YouTube นะครับวันนี้ผมสมศักดิ์ นะธะศิรินะครับจะรีวิวให้ดูนะครับการปลูกอินทผลัมนะครับ การปลูกอินทผลัมเพาะเม็ดนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์บาฮีนะฮะพันธุ์บาฮีนะครับอายุอานามก็ประมาณ1ปีนะครับเพาะเม็ด จากนับแต่เกิดจนถึง ลงหลุมนะครับ1ปีเท่านั้นเองนะครับผมปลูกไว้ทั้งหมด66ต้นนะครับ ขนาดปลูกก็4x4นะครับ ให้น้ำโดยระบบ ท่อ PE นะครับท่อ PE ปล่อยมานะครับวันไหนว่างก็มาวันไหนไม่ว่างก็ไม่มานะครับอายุ1ปีเท่านั้นเองนะครับ เราปลูก แบบเพาะเมล็ดทำไมต้องปลูกแบบเพาะเมล็ดนะครับมันเป็นความเชื่อของผมนะครับว่าพืช โดยธรรมชาติทุกอย่างขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ ส่วนเนื้อเยื่อเป็น ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ทางเทคโนโลยีการตัดแต่งตัดต่อพันธุกรรมนะครับซึ่งผม จะไม่นิยมทำแบบนั้นนะครับวันนี้ผมปลูกผมเพาะเองนะครับซื้อมากิโลละ800บาฮีสีเหลืองนะครับ แล้วก็มาปลูกของผมนะครับ ประมาณนี้นะครับอายุ1ปีนะครับ ปลูกยังไม่ถึง1ปีนะครับแต่ว่าอายุของต้นอินทผลัมนะก็คือ1ปีนับจากงอกนะครับ ใครใครเขาก็บอกว่าจะฝาดจะเป็นตัวผู้บ้างตัวเมียบ้างผมไม่สนใจนะครับเพราะผมไม่ได้ลงทุนนะฮะ การปลูกอินทผลัมที่ซื้อเนื้อเยื่อมาต้นละ 2,000 3,000 4,000 5,000 นะครับต่อไปอนาคตมันจะตันนะครับ ชาวบ้านกินกิโลละ400 500ไม่ได้หรอกครับมันประชาชนเข้าไม่ถึง ต่อไปอาจจะเหลือ3โลร้อยเพราะฉะนั้น ผู้ที่ปลูก โดยลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับจะคงอยู่ไม่ได้หรอกครับ ของผมใช้แรงงานเกษตรกรของตัวเองนะครับ นะ แบบนี้นะครับแบบนี้นะฮะ ปล่อยน้ำแบบนี้นะครับ จะราคาเท่าไหร่ผมก็อยู่ได้นะครับจะฝาดผมก็ไม่สนใจถ้าเป็นตัวผู้ผมก็จะขาย เกสรนะครับ ไม่สนใจไม่สนใจอยู่แล้วนะ เรา ทำด้วยตนเอง ตอนนี้ตายผมก็ เพาะมาปลูกใหม่นะครับ เพาะมาเสริมนะ ไม่สนใจไม่สนใจ นะครับ อีกประมาณปีเศษๆ2ปีจะเจอกันแน่นะครับ เพราะผมเคย ปลูกอินทผลัมชนิด กินผลแห้งมาแล้วนะครับ เพาะเม็ดเองนะครับ ไม่สนใจ ก็มีความหวานนะครับ หวานบ้างฝาดบ้างนะครับไม่สนใจ นี่เราให้น้ำนะครับให้น้ำตอนเช้าๆระบบน้ำ เป็นไงครับเป็นไงครับ ไม่ต้องลงทุนเพาะเองทำเอง นะครับ เราไม่ต้องสนใจว่า ไม่ต้องคำนึงถึงว่าราคา จะตกราคาจะ ต่ำอะไรเราไม่สนใจนะครับ เราทำเพื่อความสบายใจของเรานะฮะ ผมมั่นใจว่าสำเร็จแน่นอน ส่วนจะมีตัวเมียกี่ต้น ตัวผู้กี่ต้นเราไม่สนใจนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้มากๆเราก็ขุดขาย นะฮะขุดขายแบบ เป็นสวนประดับไม้ประดับนะครับ ให้ปุ๋ยโดย ปุ๋ยคอก ขี้แพะนะครับขี้แพะ นะครับ ปั๊มน้ำบาดาลมาใส่โอ่งแล้วก็ปล่อยลงมานะครับ ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทอดเทคโนโลยีส่วนตัวของผมให้ดูนะครับ ในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับ อันนี้ผมทำเองนะครับ ศึกษาเองทำเองนะครับ จริงๆแล้วผมก็รับราชการนะฮะ รับราชการ แต่ก็อาศัยเวลาว่างลองมาศึกษามาทำดูนะครับ ไอ้น้ำระบบนี้ เนี่ยอายุแค่1 ปีนะครับ ปีเศษๆเอง แต่ปลูกยังไม่ถึง1 ปีนะครับ อินทผลัม เพาะ เม็ดนะครับ โอเคครับ สมศักดิ์ ณัฐศิริครับ